สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม พบกับรายการพากินพาฟิน และผมแม็กอิสรินหมัดป้องตัว เรียกอาสฮัดก็ได้ครับ วันนี้พามากินอาหารญี่ปุ่นแบบแกงกะหรี่ ที่ร้าน Shibuya Japanese Curry อยู่ในปั๊ม คาลเท็กซ์ ราชพฤกษ์ขาเข้า หิวแล้วใช่ไหม ไปกันเลย สำหรับการเดินทางมาที่ร้าน Shibuya Japanese Curry นะครับ มันบอกว่ามาไม่ยากเลย ก็ปักหมุดนะครับ ปั๊ม คาลเท็กซ์ ราชพฤกษ์นะครับ ขาเข้านะ น่าจะไม่ยากนะครับ ปั๊มนี้ก็จะแบบปั๊มใหญ่ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่เยอะมากนะครับ เออ ก็ปักเข้ามาแล้วก็เข้ามาจอดรถ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ บริเวณร้านนี้ก็จะอยู่ในโซนร้านอาหารตรงนู้นเลยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสุกี้เจ้าใหญ่ป้ายแดง <laughs> เท่าเท่าไหร่นะครับ อยู่ใกล้กันนะ เดินไปนิดเดียวเนาะ หรือว่าอธิบายคร่าวๆคือเป็นถนนราชพฤกษ์ขาเข้านะครับ มาจากถนน เอ่อ แจ้งวัฒนะข้ามสะพานมา แล้วลงมาเลี้ยวซ้ายเข้าราชพฤกษ์ มา ชัยพฤกษ์ก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าราชพฤกษ์นะครับ ก็มาเรื่อยๆก็จะเจอ ปั๊มคาลเท็กซ์แล้วเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะ ยังไงก็ลองแวะมาเที่ยวกันนะครับ พากินพาฟินวันนี้พามากินอาหารที่ร้าน Shibuya Japanese Curry ฮาลาลนะครับ อยู่ย่าน ถนนราชพฤกษ์ขาเข้ากรุงเทพนะครับ อยู่ในปั๊ม คาลเท็กซ์ นะ เราที่เราเคยมารีวิวร้าน ปาเต้มาแล้วนะฮะ อ่า อันนี้มาดูกันว่าเป็นร้านแนวเคอรี่เราสั่งอะไรกันบ้างนะครับ นี่เริ่มจากนี้ก่อนนะครับ เป็น เกี๊ยวซ่านะครับ เป็น appetizer นะฮะ ของกินเล่นเนี่ยทอดมาอย่างดีเนาะ มีน้ำจิ้มนะครับ โรยสาหร่ายมาด้วยนะครับ อ่า ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นนี่พระเอกของทางร้านครับ แกงกะหรี่ เนื้อสไลด์นะ แกงกะหรี่เนื้อสไลด์เนาะ โอ้โห แล้วก็มี top มาด้วยกุ้งเทมปุระนะครับ กุ้งทอดนะครับ ถัดไปสำหรับคนที่ไม่กินแกงกะหรี่นะครับ ก็จะเป็นข้าวหน้าปลาได้นะครับ มีแซลมอน วันนี้สั่งย่างเกลือนะครับ กินกับผักนะครับ แล้วก็บีบมะนาวนะครับ ทางร้านเขาแนะนำมาแบบนี้นะครับ แล้วก็แนวคนๆแนวเส้นๆนะครับ ก็จะมียากิโซบะนะครับ นี่เป็นไก่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เราไปหาหนักมาลองเรา เราชิมสาหร่ายก่อน อืม ชิม นี่ครับ สาหร่าย ใช้ไก่กับผักนะครับ จิ้ม ไม่จิ้มก็อร่อยนะไม่จิ้มก็ดีนะครับ รสชาติแบบดีเลย อืม เป็นแนวจืดโขก็ทำให้รสชาติครบเครื่องมากขึ้น รสชาติยังมีความเค็มครับ หวานธรรมชาติผสมความเปรี้ยวนี้รสดีเลยนะครับถัดไปกินข้าวนี้ก่อน ผมให้บีบมะนาวนะครับ ย่างเกลือบีบมะนาวลงไป โอ้โหมะนาวปิ้นเลยปิ้น ประมาณนี้เนาะหอมไหม ครับ กินกับผัก อันนี้จะดูว่า เป็นผัดผัก แยกจานมาให้ ข้าว ข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นนะไม่กลมๆควรกินร้อนๆ ปลาชิ้นเริ่มเลย เป็นสเต็กชิ้นสเต็กเริ่มเลยนะฮะ อืม บีบมะนาวแล้วเข้ากัน ดีครับ โอเคต่อไปโซบะแล้วกัน โซบะบอกว่าจะมีแบบของเกาหลีก็มีนะครับแต่ว่านี่เราสั่งเป็นโซบะธรรมดามา ซึ่งโซบะที่นี่ค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะเล็กอะ มีความคล้ายสปาเกตตี้นะ เราก็แบบเราชิมไก่ก่อนแล้วกัน ไก่ให้ชิ้นใหญ่ ไม่มีหนัง นั่น ผัก เส้น เรามาดู ด้วยความที่เป็นเส้นค่อนข้างเล็กนะครับ เหมือนทำให้แบบน้ำมันซึมเข้าไปในเส้นได้ง่าย เส้นก็จะมีรสชาติดี แอบมากินนะกุ้งนิดนึงแล้วกัน ชอบกินหางอ่ะ มีความกรอบ เนี่ยเรามา อืม กุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอด แต่ไม่ได้เป็นแนวเทมปุระนะครับเป็นกุ้งกรอบรสเข้มข้นเทมปุระมันจะรสจืดๆหน่อย นะครับไปสุดท้ายมา ชิมข้าวแกงกะหรี่กัน มาเรามาชิม ชิมน้ำก่อน หอม แต่คนนี้แนะนำนะควรกินร้อนๆนะนี่ผมรออาหารมาผมพร้อมกันแล้วกิน อืม แครอท มันฝรั่ง กินแล้วแบบเขาเรียกว่าไม่อยากหยุดเลย เนื้อดีมากนะครับ <coughs> เปื่อยละมุน อืม รสชาติก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากไม่เผ็ด แต่ว่ามีความเข้มข้นถึงเครื่องนะ อืมเด็กๆกินได้ โอเค เดี๋ยวเราจัดการวันนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ ครับก็เหมือนเดิมนะเคลียร์เกลี้ยงนะฮะ ก็ทางร้านเขาบอกว่าเป็น the original taste นะครับ ก็จะเป็นอาหารที่ไม่ได้ปรุงเยอะนะครับ จะเน้นที่รสชาติของวัตถุดิบเป็นหลักนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า Shibuya taste นะฮะมาเดี๋ยวมาดูกัน เอ่ออันนี้เป็นเกี๊ยว เกี๊ยวเนี่ยกินเกลี้ยงนะ ขนาด สาหร่ายแล้วก็กินเกลี้ยงนะครับเราเป็นคนชอบกินสาหร่าย เกี๊ยวก็ดีครับ ก็คือ เนื้อ ไก่เนี่ยก็มีรสชาติอยู่แล้ว แล้วก็จิ้มกับจิกโชเนาะ น่าจะเป็นประมาณจิกโชแหละ ซอสเปรี้ยวนะครับ ออกมาก็เข้ากันดี เป็นของกินเล่นที่ ที่ดีแหละนะฮะ ที่แบบเหมาะสำหรับกินก่อนมื้ออาหารที่ดีนะครับ เป็นของยอดนิยมนะ ก็ ปกติร้านทั่วไปก็จะหากินยาก แต่ถ้าเป็นร้านฮาลาลเนี่ยก็ต้องเจอต้องรีบสั่งเลยเนาะ เป็นของหากินยากนะ ถัดไป <coughs> เอ่อข้าวหน้าแซลมอนเนาะ กินเกลี้ยงเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับ ที่นี่เขาจะแบบเน้นปรุงรสชาติธรรมชาตินะครับ ย่างเกลือก็คือใส่เกลือย่างธรรมดา แล้วก็เนื้อหวานธรรมชาตินะครับ ข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นเนาะ เม็ดกลมๆนะฮะ ก็ให้ข้าวเยอะเลยนะครับ กินก็ อืม อิ่มแหละนะฮะ อิ่มเลยนะฮะ แล้วก็มีผักมาให้กินเป็นผัก ผัดน้ำมันง่ายๆนะครับ ก็คือแบบไม่ปรุงอะไรมาก ใส่เกลืออะไรเงี้ย ผัดแบบเบสิกใส่ซีอิ๊วอะไรง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าชูรสชาติธรรมชาติของ ของวัตถุดิบเราเหล่านี้นะครับ ถัดไปโซบะเนาะ ก็จะเป็นโซบะผัดมาทั่วไป อย่างที่บอกจุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของเส้นที่มีขนาดค่อนข้างเล็กทำให้ มีการซึมของน้ำผัดเข้าไปในเส้นนะครับ เส้นก็จะมีรสชาติดีนะให้ปริมาณเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นไก่ หรือว่าเราจะกินอะไรก็สั่งได้นะฮะ แล้วก็มี top เป็นกุ้งทอดมาสองตัวกุ้งชุบแป้งเกล็ดขนมปังเนาะ ก็โอเคนะ ไม่ได้เป็นสไตล์กุ้ง เทมปุระนะครับ เป็นคนละแบบกันนะ ทอดมากรอบกินได้ทั้งตัว กินได้ทั้งหางนะ อย่างอื่นก็มีองค์กรก็มีผักนะครับ มีผักผักก็สดดีครับ กิน ไม่ขมนะครับ กินก็กินสบายเลยนะ เคี้ยวหวานเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ เด็กๆกินได้เนาะ เพื่อสุขภาพนะครับ อันสุดท้ายพระเอกของเรานะครับ แกงกะหรี่ก็บอกว่า รสชาติไม่ได้เผ็ดร้อนมากนะครับ คือแบบว่าจะเป็นเน้น ละมุน เหมือนว่าเข้ากันได้แบบ ครบรสแล้วก็ละมุนละมุนกินง่ายนะครับ แล้วก็ มี แครอทมีมันฝรั่งนะครับมีหอมใหญ่นะครับ ก็ ตัวองค์ประกอบหลักนะครับ ก็เป็นเนื้อที่ดูเมื่อกี้เป็นเนื้อสันในนะฮะอะไรนึกว่าเป็นเนื้อสไลด์แต่ว่าชิ้นมันหนากว่านั้นนะถ้าเนื้อสไลด์มันต้องบางใช่ไหมอันนี้เป็นเนื้อสันในนะครับ แก้ให้ก็คือมันจะมีความหนา นะฮะแต่ว่าก็ไม่ไม่มันนะฮะเป็นเนื้อที่ส่วนที่ไม่มันนะ แล้วก็เรา top ด้วย จริงก็มี top หลากหลายเนาะ top ปลาก็ได้ เรา top กุ้งมานะครับเป็นกุ้งทอด อีกสองตัวนะครับวันนี้เน้นกินของทอดเนาะ น้ำก็ละมุนกินเกลี้ยงเลยนะสดเกลี้ยงเลยนะ นะอื่นๆก็ ข้าวให้เยอะข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นตามสไตล์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ครบเครื่องสำหรับอาหารญี่ปุ่นแนว Original Taste นะครับ ก็ทางร้านก็จะเป็น เชฟดูแลเองคนเดียวดูแบบรู้สึกว่าใกล้ชิดนะฮะ ไม่ได้มีพนักงานอะไรมากมายนะครับไม่วุ่นวายนั่งสบายๆเหมือนกินข้าวในห้องครัว นะฮะมาดูเมนูอื่นกันนะฮะมีอะไรบ้าง อื่นๆก็มีเยอะเลยนะครับ ในส่วนที่เป็นข้าวก่อนนะฮะ ข้าวเนี่ยมี appetizer ก็จะมีแบบยำสาหร่ายเนาะเมื่อกี้ทางร้านเขาซื่อสัตย์กับลูกค้ามากนะฮะเขาบอกว่า สาหร่ายไม่คุณภาพไม่ผ่านเขาก็ cancel เลยนะฮะถือว่าให้ความสำคัญกับ รสชาติ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางร้านทุกร้านควรต้องทำเนาะอย่างอื่นก็มีไก่จ้อมีนักเก็ตนะครับอื่นปลาชุบเนี่ยพวกของทอดอะไรที่เป็นสไตล์เด็กๆชอบมีมีมีครบเลยนะครับหลากหลาย ข้าวก็จะมีทั้งที่มีเป็นแกงกะหรี่ข้าวด้งข้าวแบบที่ไม่เป็นแกงกะหรี่นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบก็วันนี้ก็ เราเลือกกินสองเมนูเลยเนาะให้เห็นความแตกต่างนะครับ ฝั่งที่เป็นเส้นก็มีหลากหลายเนาะฝั่งที่เป็นเส้นเส้นธรรมดากับที่เป็นเส้นในเชิงแกงกะหรี่ก็มีนะครับ ใครชอบแกงกะหรี่จัดๆนะฮะก็สามารถสั่งเป็นแบบ โซบะที่เป็นเส้นแกงที่มีแกงกะหรี่ด้วยได้เนาะโอ้โหแบบแล้วก็ผสมผสานกันได้หลากหลายนะครับ น้ำก็จะเป็นน้ำทั่วไปนะครับนะก็มีน้ำเปล่านะครับเขารับจัดงานด้วยเนาะเบอร์ติดต่ออยู่ข้างล่างนะสามารถโทรมาได้ แล้วก็ร้านนี้เขาจะหยุดเยอะหน่อยพุธพฤหัสศุกร์นะครับ เปิดวันอื่นยกเว้นพุธพฤหัสศุกร์อยู่สามวันในสัปดาห์มีธุระนะฮะก็ยังไงอย่าลืมโทรมาเช็คก่อน ก็มาง่ายที่จอดรถหลักที่จอดรถเยอะแยะมากมาย จอดในปั๊มนะครับ ในนี้ก็จะมีร้าน ที่เป็นเจ้าหลักอยู่ร้านหนึ่งที่คนเยอะ แต่ไม่เป็นไรแล้วก็หาที่จอดได้สบายมากนะครับโอเคก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับตั้งแต่ตอนต้นถึงตอนนี้หวังว่าคงจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อาหารญี่ปุ่น แนวแกงกะหรี่นะครับ Original Taste นะครับ เออ แล้วก็ หวังว่าจะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับทุกช่องทางที่เราสื่อสารกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุม